สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ นี่ก็เป็น มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่สุกแล้วนะคะ เราก็เอามา ต้มนะคะ ใส่น้ำเกลือนิดหน่อยเพื่อให้ยางมันออกนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็มาบี้นะคะ ไปปั่นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเม็ดมันจะแตกแล้วมันทำให้ขมนะคะ แล้วก็ขยำขยำนะคะ บี้เอาน้ำมันออกนะคะ บี้ให้ละเอียดเลยค่ะ มันก็จะได้สีแดงๆออกมานะคะ ขยำให้ละเอียดเลยค่ะ สีสันก็จะเริ่มออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เติมน้ำเปล่าค่ะ เติมน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เอาตะแกรงนะคะ มากรองเอาแค่น้ำนะคะ ส่วนที่เป็นเนื้อมันนะคะ เราก็เอาทิ้งนะคะ กรองเอาแค่น้ำเลยค่ะ โอ้สีสันสวยงามเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อของ มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เป็น สุกแล้วนะคะ ผลที่มันสุกแล้วนะคะ เม็ดมันก็จะออกสีดำๆ มันจะให้สีแดงสดมากเลยนะคะ กรองเอาแค่น้ำนะคะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ ก็เอามือขยำขยำนิดนึงนะคะ บีบเอาให้หมดเลยนะคะ แยกกากกับน้ำมันออกนะคะ ใครอยากจะลองทำนะคะ ก็ดูจากคลิปได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกากนะคะ แล้วก็น้ำแยกออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำใบเตยนะคะ ใส่ใบเตยเข้าไปเพื่อความหอมนิดนึงนะคะ ก่อนใส่ก็ขยำใบเตยนิดนึงนะคะ แล้วก็นำไปต้มนะคะ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ถ้าน้ำตาลทรายมันจะให้หวาน ที่ ไม่ค่อย รสชาติมันจะไม่หวานเท่าไหร่นะคะ มันจะหวานปะแล่มปะแล่มเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บแทนนะคะ ใส่น้อยก็หวานน้อยนะคะ อันนี้เราใส่น้อยเพราะว่าที่บ้านมีโรคเบาหวานเยอะนะคะ แค่นี้เราไปลองทำดูนะคะ